สบายดีสตดามจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศยามเช้านอนนาเด้อ มื้อนี้ก็ตื่นนอนแต่เช้าเด้อจ้า เพราะว่ามีกิจกรรมยามเช้าจ้า เผาตื่นนอนเผามาหาพ่นฮอร์โมนจ้า ใส่ต้นไม้ใส่ผักใส่หมี่ใส่หมักเพชรหมักพาย เพราะว่าต้นไม้เขาจะปลูกอยู่นอนนาหลายกว่าบ้านสวนเด้อจ้า เทิงต้นหมักม่วงแน่เทิงต้นผักกินแน่หลายอย่างอยู่จ้า อากาศมื้อนี้ก็พอดีเหมาะเด้ นี่โงนเมฆหลายหลายมื้อนี้นะที่จริงตะเวนขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าโงนเมฆยังบังอยู่จ้า อากาศสีเย็นๆเด้อจึงได้ใส่เสื้อแขนยาวจ้าหนาวอยู่เด้มื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าบ่หนาวแฮงปานใดเบิ่งผู้ลูกชายสาวตาดำมานั่งชมวิว <laughs> มาจอบเบิ่งนกงองแงงลูกเบิ่งอีหยังอะน่ะฮะลูกเบิ่งอีหยังน้อน่ะเนาะน้องมิมี่เบิ่งหยังน้อแงงน้อตะเวนสีซองอีกแล้ว ผู้ผสมฮอร์โมนเสร็จหรือยังน้อผู้พุ่นเห็นแต่เลาะไปทางหน้าบ้านพุ่นละจ้าเพิ่นเตรียมเฮ็ดงานแต่เช้าเด้มื้อนี้นะว่าเช้าก็บ่ค่อยเช้าปานใดจ้าเพราะว่าตะเวนเริ่มขึ้นแค่ตะเวนบังกันกับโงนเมฆซื่อๆพูนพูนพอแต่ผสมฮอร์โมนแล้วเพิ่นก็ลุยเลยเด้อจ้าพ่นนั้นต้นสาลีก่อนเลยป๊าดโตดูแลดีขนาดเด้อต้นสาลีสตรัมนะเบิ่งตอนนี้ต้นใหญ่ต้นสูงเพียงหัวเข่าแล้วล่ะ อีกบ่โดนก็จะเพียงกลางขาเด้อนี่อุ้ยเอาพ่นเลยพ่นเลย ใส่หลายๆจังสิต้นสูงๆไวๆเบิ่งใบเพิ่นเขียวเขียวจ้ะต้นหมักสาลีแล้วแล้วก็มาต้นหมักถั่วจ้า นี่ ต้นหมักถั่วสตรัมกำลังเป็นหมากเด้อกำลังออกเขาแบ่จ้าพ่นตอนเพิ่นนั่นกำลังเป็นหมากนี่ล่ะ ยิ่งสวยเบิ่งผู้ดอกกระเต็มอยู่ ผักสวนครัวกะพ่นได้เด้อจ้า พูนเพิ่นไปพ่นให้แล้วป๊าดโถแนมไปนี่ เขียวอุ่มทุ่มงามตาคักคือหยังนี่เด้ ตอนนี้เพิ่นลงพ่นน้ำยาฮอร์โมนใส่นานผักจ้ะ ส่วนสาวตาดำจะมาอัปเดตมะเขือเซอรี่ให้พ่อพ่อแม่แม่ส้มเบิง ตอนนี้เป็นหมากแล้วเด้อ นี่ อีกบ่โดนเพิ่นก็คงจะเป็นหมากใหญ่และก็สุกให้กินแล้วล่ะ เบิ่งผู้ดกคือหยังนี่ได้เต็มหมดเลยแถบพื้นก็ได้ อีกอย่างต้นสูงสูงจ้ะ อันนี้แม่ปลูกให้อยู่นอนนาสองแถว หนึ่งแถวสองแถว มะเขือเซอรี่สีแดงกับมะเขือเซอรี่สีม่วงจ้ะ นี่ อันนี้พันธุ์ช็อกโกแลต พันธุ์ช็อกโกแลตนี่เป็นหมากใหญ่เรียบร้อย สัมปมือโปรตีนแล้วล่ะจ้ะ หมากบักใหญ่บักใหญ่เด้นี่ ดอกเพิ่นน่ะดกอีหลีเป็นตาออนซอนคักนี่ อันนี้สาวตาดำเขาน้ำประมาณสองมื้อเขาน้ำครั้งหนึ่ง เพราะว่าเฮาหดทุกมื้อบ่ได้ เดี๋ยวมันจะบวมน้ำจ้ะ แบบนี้ล่ะสูตรที่แม่ปลูกไว้ขายอยู่อันสวนมะเขือเทศกะ ของแม่เพิ่นแฮ่งงามเด้ออยู่เทิงสวนน่ะ อันนี้เพิ่นปลูกไว้ให้อยู่ลุ่มพี่สาวตาดำก็ดูแลเป็นอย่างดีเด้ ใส่ฝุ่นขี้งัวแน่ ให้บ่าวรันนี่พ่นน้ำยาฮอร์โมนให้แน่ เพราะว่าอยากให้หมากเพิ่นดกๆจ้ะ ไปทางใดแล้วน้อคนบัดทีนี้ พ่นอยู่พุ่นแล้วแล้วมาพ่นมักเพชรพ่นนี่นะเด้อ ผู้ผู้ยังนำไปพ่นอันกกอันมักม่วงอยู่จ้าเดี๋ยวสาวตาดำจะพาไปเบิ่งดอกมักม่วงสาวตาดำกกหนึ่งป๊อดเป็นปุ่มเป็นโงนค่ะ คือหยังนี่เด้พุ่นละจ้าอยู่เทิงเฮือนครัวพุ่นละดกดก ตอนนี้บอลนี่เพิ่นก็กำลังจะไปพ่น แพมแพมแพมนี่จ้าต้นม่วงต้นที่สาวตาดำว่าว่าดกแท้ดกว่าเบิ่งผู้ดอกเพิ่นนะป๊าดโถเป็นตาละสะออนเด้อกำกำอยู่จ้ะผังซ้ายผังขวาเต็มหมดเลยโอ้โห คันเพิ่นเป็นหมากนี่กินบ่หวาดบ่ไหวแน่นอนจ้ะต้นนี่นะนี่ ต้นนี่ค่ะงาจนยักหักพุ่นละเบิ่ง งาก็ได้อันนี้หมากเพิ่นจะจับหมดแน่นอนจ้ะเบิ่งผู้ตอนนี้กำลังเป็นหัวแมงวันนี่มีแต่หมากเต็มหมดเลยเดี๋ยวสตรัมจะให้เบิ่งล็อตแรกตัวที่เพิ่นเป็นหมากตัวที่เฮายังบ่ทันพ่นน้ำยาฮอร์โมนนี่เป็นหมากกะขี้ลายขี้ลายจ้ะ ได้แค่สามหน่วยนี่ล่ะ ปกติมะม่วงเป็นหมากมันจะบ่ได้แค่สามหน่วยมันจะเต็มต้นเด้มาเบิ่งบัดทีนี่พูนดอกนี่ออกมาใหม่เรื่อยๆใบกระโปรงใหม่อีกเด้อ เป็นตาละออนซ้อนคักจ้า อันนี้ค่ะเป็นหมากม่วงสามฤดูเด้อนี่แก้วขมิ้น เวลาเพิ่นนั้นเป็นหมากแก่นี่แซ่บคือหยังนี่ได้กินกับแจวสุดยอดเลยล่ะจ้ะบ่สมบ่หวานพอดีกินนี่ อุ้ยออนซ้อนคักอันนี้บอลนี่เพิ่นปลูกตั้งแต่เพิ่นมาอยู่หน้าแรกๆจ้ะเพิ่นบอกว่าตอนที่มาอยู่หน้าแรกๆค่ะบ่ได้เป็นหมากเด้หมากม่วงอันนี้ค่ะ จะมาเป็นหมากช่วงสตดำอยู่มาปีกายนี่เป็นหมากแต่ว่าดกก็บ่ค่อยดกปานใดมาเบิ่งปีนี้สังเกตเบิ่งดอกเพิ่นนี่สตดำว่าดกแน่นอนเบิ่งผู้ขนาดอันยังบ่ทันเป็นหมากนั่นนี่ดอก งาก็ยังเพื้อยลงจากคันเป็นหมากจักสิซ้ำใดตอนนี้จนได้เอาไม้ค้ำเมียนแล้วล่ะเพราะว่ามันสิหักละตัวนี่คันบ่ค้ำนี่หักแน่นอนว่าซั่น อุ้ยคักคักคักสุดยอดสุดยอดจ้า ถึกน้ำยาฮอร์โมนแทงฟืบขึ้นเลยจ้า เมื่อกี้นี่พาส้มหมักม่วงจ้ะเพิ่นเป็นดอกบัดนี้จะมาพาส้มต้นบักฮุงเกิดอยู่ในตารางบ้านเบิงป๊าดโถโพดละอยากเป็นโพดละอยากงามจ้า บัดเอาไปปลูกอยู่แถวเดินบ้านแถวสวนผักบ่ได้ขึ้นเด้อนี่เบิงบัดหล่นอยู่นี่นี่เพราะว่าขึ้นเป็นต้นบักใหญ่จ้ะอันนี้ก็ถึกน้ำยาฮอร์โมนไปได้นี่กกเงาะกกงะกกง่างจะเบิ่งใบเขียวเขียวสิย้ายไปปลูกหม่องอื่นผัดย่านเพิ่นตุยบัดที่นี้สงสัยสิได้ปะในนี่เลยละสตดามว่าสิเป็นหมากย้อนอยู่บ่น้อ ให้พ่อพ่อแม่แม่รอติดตามชมเลยมักหุ่งต้นนี่สิเป็นหมากอยู่บ่อันนี้บ่ได้ออกในอันเดินเด้ออกในตารางเฮือนจ้ะนี่อันนี้ก็คือเป็นกระท่อมเฮานอนเว้นจ้ะส่วนอันนี้ก็คือต้นหมักหุ่งส่วนเก้าอี้อันนี้ก็บ่อนไว้ตุกน้ำเบิ่งเพิ่นพ่นขึ้นมาในนี้เป็นตาละยักหัวคักยักหัวต้นหมักหุ่งแล้วเดี๋ยวจะพาไปยักหัวต้นหมักเพชรหมักเพชรก็เป็นนั่นต้นอยู่ในตารางบ้านคือการอยู่พูนอยู่บ้านหลังนั่นหลังตัวที่เฮาเก็บของหั่นล่ะจ้ะเดี๋ยวสตดามพาไปเบิ่งเป็นตายักหัวโลดล่ะจ้า นี่จ้าหมักเพชรต้นต้นที่สตดามเว้าเบิ่งผู้โอ้โหตอนนี้ต้นบักสูงสูงเด้อนี่บ่แม่นต้นเตี้ยๆเด้เกิดอยู่ในตารางเฮือนความราคักบอกเพราะว่าหม่องนี่นะเป็นหม่องที่พ่อเพาะต้นมะเพชรและก็ต้นมะเขือเทศสงสัยเม็ดเพิ่นหล่นลงนี่จ้ะนี่ต้นบักใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ฟื้นอยากออกดอกอยากเป็นหมากละบัดที่นี่ตอนแรกก็บ่ได้เป็นหมากเป็นดอกเด้เพราะว่ามันบ่ได้ถึกแดดจ้ะเหลืองเหลืองพอแต่พ่นน้ำยาฮอร์โมนเท่านั้นละเบิ่งตอนนี้เพิ่นพื้นขึ้นจนได้จ้ะหมากเพิ่นนะเต็มหมดเลยฟังนี่ผู้ดอกก็กำลังจะวืดวืดขึ้นปกติหมักเพชรเฮาพ่นน้ำยาฮอร์โมนนี่ดอกมันจะดกดกจ้ะเพราะว่าพ่นน้ำยาฮอร์โมนตอนเช้าๆตอนที่ตะเวนบ่ทันขึ้นสายๆมาตะเวนขึ้นแล้วน้ำยาฮอร์โมนมันก็จะแห้งใส่กันกับดอกมันแล้วก็เฮ็ดให้ดอกหมักเพชรเฮานี่มันจับจ้ะมันจะบ่หล่นปกติคันเฮาบ่พ่นน้ำยาฮอร์โมนนี่หมักเพชรนี่เป็นดอกดกส่ำใดก็บ่จับบ่เป็นหมากมันก็จะหล่นถิ่มจ้ะแต่อันนี้บ่หล่นเด้อนี่กำลังเป็นกระจอขึ้นมาใหม่เบิ่งหมากเพิ่นก็ได้โอ้ยความราคาจ้ะ บ่ทรงสิได้กินหมากก็ได้กินย้อนเบิ่งผู้ต้นเพิ่นแข็งแรงอยู่เด้นี่บ่ถึกแดดกะสตรำน่ะแยงเช้าแยงแลงแล้วก็เว้าพื้นและต้นมะเพชรกับต้นมังหุงต้นน่ะกับแม่นะป้ามาเบิ่งดูลูกว่ามะเพชรก็อยู่น้ำตารางเฮือนกับพื้นเป็นหมากจนได้ยังเหลือหมังหุงบ่ฮู้ว่าจะเป็นหมากอยู่บ่นี่สุดยอดขนาดต้นนี้หม่องนี่ก็จะหกๆในจักหน่อยเด้อเพราะว่าเป็นเฮือนเก็บของจ้ะจักกระสอบจักไม้เศษจักพี่สังหลายๆอย่างเพราะว่าอยู่นอนนาเฮาก็บ่ได้มีว่าเดินกว้างเด้มีที่ประมาณสองไร่นี่ล่ะรวมทั้งหมดก็สามไร่เฮาเฮ็ดนาก็ประมาณไร่หนึ่งเฮาถมดินไว้อยู่ปุกหันปุกนี่ก็ประมาณสองไร่จ้ะนี่หม่องนี่เป็นที่เก็บของอยู่ทางหลังสตดำเป็นบ่อนจอดรถทางแจหันเป็นห้องนอนจ้ะส่วนแจพุ่นผัดเป็นเฮือนครัวมันก็เลยเต็มหมดเลยก็เลยได้เฮ็ดเฮือนหลังกระจอกกระแจกไป รอรุ่นรอรุ่นเด้อมักเพชรต้นนี้สิเป็นจังใดถัดไปนะ แดดออกแล้วแดดออกแล้วป้าโตพ่นน้ำยาฮอร์โมนเซ็ตพอดี เอาน้ำฮ้อนมาแล้วจ้า
สบายดีตอนเช้าๆสายๆจักหน่อยครับผม วันนี้ก็ตื่นสายนิดนึงนะครับ เกือบไม่ทันดวงอาทิตย์ พ่นน้ำยาฮอร์โมนเมื่อวานก็พ่นไปที่บ้านสวนนะครับ
จ้า
สวนนอนนาเราก็ประมาณสองถัง บ้านสวนถังเดียวนะครับ เพราะว่าเราปลูกของอไม่ได้เยอะนะครับ ส่วนนอนนาเนี่ย ตั้งแต่หลังบ้านจนถึงพูนหน้าบ้านนะครับ ต้นพริกก็ไม่ต่ำห้าสิบ
<laughs>
ประมาณห้าสิบต้นนะครับ
จ้า
ขอเติมกาแฟก่อนครับ สายนี้มีส่งออเดอร์หนึ่งออเดอร์เด้อนะครับ
ว้าว
หนึ่งออเดอร์หนึ่งออเดอร์ อ้าวน้ำร้อน
อู้
ดื่มกาแฟด้วยกันครับผม
มาชมวิวบรรยากาศยามเช้าอยู่นอนนาเด้อจ้า
วันนี้ยังไม่สายด้วยนะครับอากาศยังพอดีพอดีช่วงนี้ก็ไม่หนาวมากเนาะ ตอนเช้าก็ประมาณสักสิบแปดองศานะครับสิบเจ็ด
จ้า
สิบแปดประมาณนี้ เมื่อคืนก็ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก่อนหนาวอยู่แล้วเมื่อคืนเนาะ
แม่น
เย็นอยู่นะครับ
เย็นจ้อยๆเด้อเมื่อคืนก็ได้ตื่นเช้ามาคิดว่าสิหนาวแฮงอีหลีผัดอยู่ได้อยู่จ้าบ่ค่อยหนาวแฮงปานใด
ช่วงนี้ภารกิจเราก็ เริ่มหมดเรื่อยๆนะครับ ทีแรกก็ว่า จะสูบน้องวันไหนเนาะวันนี้ก็ รอแล้วรออีกรอแล้วรออีกนะครับเมื่อวานก็ไปสูบไปที่เรียบร้อย
จ้า
ปลาก็ได้นิดเดียวนะครับปีนี้ ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ
<laughs>
มันก็มีหลายปัจจัยเนาะ คือหนองที่เราไปสูบก็มันตื้นขึ้นนะครับมันตื้นแล้วก็น้ำไม่ค่อยเยอะ
แม่น
ปลาก็เลยไม่ค่อยอยู่นะครับ แต่มันก็ไม่ไม่ใช่หนองเราเนาะถ้าเป็นหนองบ่าวรันนี่นะบ่าวรันนี่จะเอารถอ่ารถไถใหญ่ดันออกนะครับดันให้มันลึก
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเป็นหนองของพี่สาวแม่เนาะเขาเจ้าก็อ่าไม่ค่อยมีงบประมาณเท่าไหร่เนาะเขาก็อ่า อยู่ตามธรรมชาติไม่ไม่ไม่มีเงินที่จะไปปรับปรุงนะครับบ่าวรันนี่ก็อยากปรับปรุงให้อยู่ไว้กินปลานะครับ
จ้ะ
คือสองปีที่ผ่านมาน่ะ ปลาน่ะเยอะมากนะครับปีที่สาวดำยังไม่มาอยู่นะ ต้องได้ใส่แบบกระชังบกไว้
โอ
คือป้ลามันเยอะจริงๆนะครับแต่สองปีที่ผ่านมาน่ะ ได้ปลาไม่ถึงคนละสิบตัวเนาะมีแต่ปลาตัวน้อยนะครับ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ
เมื่อวานนี้พอแต่ได้ปิ้งกินอยู่ในหนอง ส่วนสาวตาดำกับแม่บ่ได้พูดเด้อค่ะญาติจนหมดจ้ะ
พอแต่ไปเอาบรรยากาศนี่แหละนะครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งไปรวมตัวจับปลากันนะครับม่วนเนาะ
ม่วนหลาย
ม่วนอีกแบบมีความสุขอีกแบบนะครับเพราะว่า วันรวมญาติก็หายากนะครับคือ เผื่อจะมีงงมีงานเผื่อญาติจะมาเจอกันนะครับแต่ว่าการจับปลาเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งของคนอีสานนะครับ
จ้ะ
คือหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวกับถ้าใครมีหนองน้ำก็ชวนเดี๋ยวไปกินปลาประมาณนี้ ม่วน
ชวนกันไปซุมแซวกินตำหมักหุ่งปิ้งปลาไปโอ้ไปคุยกันโอ้ยคักแท้เด้อ
กินปลาเลือกกินปลาบ่สำคัญนะครับไปไปเจอกันได้คุยกันเนี่ยสำคัญกว่า
<laughs>
วันนี้ก็น่าจะเริ่มเคลียร์งานนะครับวันนี้ ได้ยินว่าเขาจะเอาดินมาส่งวันนี้เนาะ
จ้ะ
ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับเมื่อวานก็ นัดบรินี่บ่ายสามเมื่อวานนะ ไม่มาเอาลุ้นกันวันนี้รถขนดินจะมาตอนไหนนะครับ ไปเอาวัวออกไปนี่ สายแล้วครับ
บ่แม่นต้นกล้าหิวหญ้าแล้วบ่เบิ่งผู้ยืนสับลาบพู้
ตื่นแล้ว เมื่อกี้ยังนอนอยู่
มื้อนี้ท้องฟ้าคือสีสวยแท้น้อ เบิ่งจ้า เบิ่งผุนลายท่วมถ้วย ท้องฟ้าลายแบบนี้เฮ็ดสิออกบ่เด้ เฮ็ดบดออกบ่น้อ ท้องฟ้าสวยเด้อมื้อนี้เด้อ ไปไปหาเอางัวออกจากแรงจ้า เริ่มสายแล้ว เบิ่งอากาศมื้อนี้ทรงละจะบ่มีแดดดอกสาวตาดำว่า เพราะว่างนเมฆหลายหลายเบิ่งผู้สะออนท้องฟ้ามื้อนี้สวยคักอีหลีจ้ะอุ้ยแนมไปละงามตาเด้อ ตองแตง ป้าเธอมาเอางัวออกนี่พ่อบอ ตองแตงงองแงงลาเต้เบิ่งพุ่น ป้าตัวลูกๆเพิ่นก็แซวๆอยู่ตามหลังต้อยต้อย ไปต้นกล้าออกหากินยาแล้ว สายแล้วสายแล้ว ต้นกล้า สายแล้วออกกินยาแล้วไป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  เฮ้ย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 
กินลวกเถอะ
ไปแล้วนางขาวไปแล้วไปหากินข้าวปงไม้พุ่นแล้วไปแงงลายงัวให้พ่อแล้ว ผูกแถบนั่นล่ะจ้า แนมไปกำลังเขียวอุ้มทุ่ม เบิ่งพุ่นเพิ่นมักแท้เด้อจ้าห่วงข้าวปงใหม่นะ อันนี้ข้าวอันออกในกระต้อเพืองเด้อเบิ่งพุ่น กัดใส่กัดใส่จ้า มาแล้วมาแล้วต้นกล้าออกมาแล้ว หากินหญ้าอยู่นอกพี่มาไว้ไว้เออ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  เก่งแท้เด้อกินหญ้านะกัดใส่กวดกวดจ้าเบิ่งพุ่น สมกระโตเอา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 ตามมีพ่อซะละเนาะ เบิ่งกระโตหันใหญ่ขึ้นเพื่อเพื่อ
ไปไป กินหญ้าแถวนี้ละ
เสร็จเรียบร้อยจ้า เวียกยามมื้อเช้าจ้าเวียกยามมื้อเช้าตอนเที่ยงก็ต้องเอาน้ำให้กินอีกเด้อยามมื้อเช้าก็คือเอาสุเพิ่นออกจากคอกจ้ะหากินหญ้า ตอนเที่ยงก็เอาน้ำเอาในแล้วก็ย้ายลักให้สุเพิ่นจ้ะ ตอนแลงก็ต้องเอาเข้าคอกอีก อันนี้คือกิจกรรมทุกมื้อเด้บ่เฮ็ดก็บ่ได้ต้องได้เอาออกจากคอก ต้องเลี้ยงดีๆโตจังสิอ้วนๆจ้า เธอโทษคือหมานแต่นอเช้านี่นอ
หนึ่งออเดอร์เหมือนเดิมครับผม อยากได้วันละสามออเดอร์เด้เนาะ
พูด <laughs> ต้องให้พ่อพ่อแม่แม่
<laughs>
เอฟ ซี สั่งเด้อคันอยากได้สามออเดอร์
หนึ่งออเดอร์ก็ส่งที่กันครับ ส่งทั่วไทยนะครับ เรียบร้อยครับผม ไปไปส่งก่อนมาเลย
ไปเลย
หนึ่งออเดอร์
เดี๋ยวสตดำมาหาปั่นเสื้อผ้าก่อนจ้า ปั่นเสื้อผ้าแล้วแล้วก็จะพากันขึ้นไปบ้านสวนได้คาบเช้าก็ได้พากันขึ้นไปหาฮดผักฮดมีจ้ะเที่ยงเที่ยงมาเข้าเจ้าสิบ่มาส่งดินซะบ่น้อ เบิ่งอากาศมื้อนี้ก็คือสิบ่แดดเอาไปเอามาผัดแดดอยู่เด้อหากมีลมพร้อมจ้ะนี่สายๆลมพัดวอยวอยพอดีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคักจ้ะบัดนี้สาวตาดำก็จะขออนุญาตปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีจ้า